بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่งเรามาอยู่ในดุนยานี้มีเป้าหมาย เพื่ออิบาดัตกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งรอซูลมาเพื่อพยายามในงานศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งอุมมัตสุดท้ายโดยมีเป้าหมายว่าเป็น ประชาชาติที่ดีเลิศที่ถูกส่งมา มีชารัตมันอยู่หนึ่งชักชวนในความดีสองยับยั้งจากความชั่วและก็สามอีมานกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีชารัตอยู่เนาะ พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราต้องพยายามให้มันอยู่ในชารัตมัน หนึ่งเราอยู่ในชารัตเป็นอุมมัตยุคสุดท้ายอุมมัตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สองชักชวนกันในให้ทำความดี เราได้ทำอะไรมาจะชวนความดีความดีคืออะไรความดีคือคำสั่งของอัลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยับยั้งจากความชั่ว เรียกร้องผู้คนหรือว่าห้ามปรามผู้คน อย่าให้ผิดจากคำสั่งของอัลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และการเราก็อีมานกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การอพยพการฮิจเราะห์จากสถานที่หนึ่งไปสถานที่หนึ่งถ้าเขาฮิจเราะห์เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาก็จะได้ อัลลอฮ์และรอซูลเขาก็จะได้ผลบุญ มันจะเป็นผลดีกับเขา ในอาคิเราะห์ ถ้าเขาฮิจเราะห์ไป ด้วยกับเป้าหมายสิ่งอื่น เขาก็จะได้สิ่งที่เขา เนียด มีชายคนหนึ่ง เขาออกไปสู้รบ ในสงครามศาสนา เขา ต่อสู้ ด้วยความแข็งขัน สภาพผู้คนมองว่าเขานั้นเป็นคนเดียวว่าตายชะฮีดแน่นอนก็เกิดได้ตายลงในสนามรบนั้น แต่ว่าเขาไม่มีความอิคลาสมีความบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในวันกิยามะฮ์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกถึงเนียมัตต่างๆที่ให้กับเขา เนียมัตร่างกายแข็งแรงเนียมัตต่างๆและถามก็ว่าจริงไหมก็บอกว่าจริง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถามว่าอะไรคือ สิ่งที่ว่าทานนั้นจุโกดในเนียมัตแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับทาน ก็บอกว่าเขาออกไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาต่อสู้จนกว่าและก็เขาได้ตาย ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่า ขี้ฮอก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าขี้ฮอก ที่ออกไปต่อสู้นั้นเพราะว่าต้องการให้กลุ่มชนของฐานนั้นถูกขนานนามว่าเป็นกลุ่มชนที่มีความกล้าหาญ ซึ่งคนในดุนยานั้นเขาก็บอกแล้วว่าฐานนี้รบด้วยความกล้าหาญและกับกลุ่มชนของฐานนี้เป็นกลุ่มชนที่มีความกล้าหาญ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มลาอิกะฮ์จับเท้าคนนี้และก็ลากความนาลงสู่นรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อามานที่เราไปนั้นเพราะฉะนั้นเราแต่งเนียดให้ดีแต่งเนียดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หนึ่งออกไปอิสระ ปรับปรุง ตัวของเรา สองไปเรียนงานของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สามไปเยี่ยมเยียนพี่น้องที่มีกะลิมะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เป้าหมายของการออกไปในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเรามองไปยังนบีจัดกองทัพและก็อบูบักรจัดกองทัพเป้าหมายก็ออกไปเพื่ออะไร เขาแต่งเนี่ยได้ฝือนบีตัดเกณฑ์ไปในสงครามที่มีความร้อน ก็ออกไป ในสภาพที่ว่าไม่พร้อมแต่ก็ต้องแต่งเนียดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอใจในตัวเขา คนที่ไม่ได้ออกไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนที่ไม่ได้ออกไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่หัวใจของเขาอยากจะออกไป ถูกบอยคอต50 วัน เขาตัดการพูดด้วยตัดการอะไรด้วย พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราต้องในการไปนี่เราแต่งเนียดเราให้ดีถ้าไปเพื่อที่จะไปรวมโยไปรวมในโยถ้าไปเพื่อที่จะ ไปเล่แล้วว่าเขามาเท่าไรมั่ง เราต้องมีเป้าหมายของเราให้ชัดเจนว่าเราไปเพื่ออะไร หนึ่งไปเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไปเพื่ออัลลอฮ์และก็รอซูลของพระองค์ หนึ่งสองไปเรียนงานของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สามไปเยี่ยมเยียนพี่น้องที่มีกะลิมะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์หรือไปเยี่ยมเยียนกับอุมมัตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งหมด พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราไปแต่นูนั้น แต่สำคัญนั้น แต่นูนั้นอามานแต่ก็ทำนั้นหนึ่งอามาน เขาบายาน และก็เขามีการละหมาดรวมกัน เขามีการ กินข้าว หนึ่งในการบายานั้นเราไปฟังกันอาวุโสมาแนะนำงานให้กับเรา ถ้าให้ดีนั้นพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกคนจะต้องมีปากกาและกระดาษ ไปแล้วก็มีปากกาและกระดาษและก็ จดมา และก็เนียดว่าเพื่อที่จะเอามาอิสระตัวของเรา หนึ่งมากในการ เอาพอเราเนี่ยว่าเราต้องการไปฟังอาวุโสของเขา เราก็ไปจดมาเลยก็สิ่งเหล่านั้นสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็เอามาอามานในการดำเนินชีวิตของเรา ตอนโยนโยมากในการด่าว่าผู้คน ตอนโยนโยนมากในการด่าว่าผู้คนไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺให้เป็นอัลลอฮฺให้ตายอัลลอฮฺให้เกียรติอัลลอฮฺดึงเกียรติอัลลอฮฺให้ริสกีอัลลอฮฺดึงริสกี จุโกดในเนียมัตแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรา เป็นคนหนึ่งแต่ให้เราได้มาได้ใช้จ่ายชีวิตของเราและก็ทรัพย์สินของเราและเวลาของเราเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดะวะห์มาก ในการเดินทางในรถก็ต้องดะวะห์ถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามา พยายามอย่าตัดเกณฑ์พยายามอย่าพูดถึงความเหนื่อยยากของตัวเองแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบทุกคนโทษกันหมด สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบมัน ทุกคนโทษกันหมดไม่ได้ตัดยางไม่ได้ตัดได้แล้วมาพอไอ้นั้นมาแต่นั้นไม่ต้องสาธยายเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ดีว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบบ่าวยังไง แต่เรานี่เรามาเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนเดียวว่าออกไปในหนทางก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปในสภาพที่ลำบาก คนครั้งหนึ่งแต่ว่านบีตัสเกนเพื่อที่จะรวบรวม ทรัพย์สินอาหารเพื่อที่ออกไปในหนทางก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีชายคนหนึ่ง ไปรับจ้างกับยะฮูดีและก็ไป ตักน้ำเพื่อที่ไปรดตอนอินทผลัมนะครับยะฮูดีได้อินทผลัมมาส่งกบ ถึงเอาอินทผลัมที่ได้มานั้นเอาไปให้นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คนยะฮูดีหรือว่าคนมุนาฟิกก็บอกว่า มีประโยชน์อะไรสำหรับของแต่อิฐแบบนี้แต่ว่านบีรับ อินทผลัมนั้นแล้วไปตั้งบนยอดของกองอะไร บนยอดของ กองบริจาคกัน และการเนื่องจากการมุญาดะห์ของคนคนนี้แหละอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารับการเสียสละของทุกคนเลย พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺหนึ่งเราจะต้องมากในการดะวะห์ทุกช่วงเวลาตั้งแต่เดินทาง ไปโยในโยชน์ <coughs> อยู่นี่แรงมันก่อน แต่ง่ายๆเนาะให้เราให้สลามให้ได้อย่างน้อย25 ครั้ง ให้สลามตรงนี้ไม่ต้องอะไรก็ได้ ให้สลามกับบ่งประกาศถึงความ เป็นการดูอาเป็นการอวยพรไอ้นั่นก็ถือว่าเป็นการดะวะห์เลย ให้สลามสัก25 ครั้ง พบใครก็อัสสลามุอะลัยกุมพบใครอัสสลามุอะลัยกุมพยายามนับด้วยมันเป็นอะไรที่ว่าง่ายแต่เราพยายามแต่เราไม่ค่อยได้ทำกัน มากในการดะวะห์ พี่น้องที่รักอัลเลาะห์ซุลลาแต่นวลก็จะมีการตะเล่มกันด้วย ไปแต่หนวนเนาะ ก็มีการตะเล่มเราก็พยายามที่จะไปอยู่ในวงตะเล่ม การออกครั้งนี้นี่เป็นการออกแต่ว่าอาจจะเป็น3 วันหรือว่า7 วันแล้วแต่ใครเนียดบางทีก็ออกต่อ อามานที่อยู่ในโยนั้นถ้าเราอยู่ในโปรแกรมของมันนั้นเราก็ได้ประโยชน์ เราก็ได้ประโยชน์ในตะเล่มนี้ให้ ถึงแม้จะมีคนมากเราก็ต้องใช้อาดาบในการตะเล่ม นั่งแบบปือนั่งในการตะเล่มนั่งแบบปือ และการเราอ่านตะเล่มมานานเลย แต่ว่าไม่มีไม่กี่หะดีษหรอกแต่เราสามารถจะเอามาอามานได้ นั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปิดให้เราได้เข้าใจหะดีษถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจาะจงให้เราได้ปฏิบัติ บางคนเหมือนกับว่า มีหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าหลังจากละหมาดเสร็จแล้วให้กล่าวซุบฮานัลลอฮ์33ครั้งอัลฮัมดุลิลละห์33ครั้งอัลลอฮุอักบัร34ครั้ง มีหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราฟังเหมือนเฉยๆแต่คนแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปิดใจ จากแต่ว่าวันไหนแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปิดให้เขารู้ก็เห็นถึงความสำคัญของตรงนี้นั้นจากวันที่เขาได้ยินหะดีษนั้นจนนัวเขาลบไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกครั้งแต่ก็ละหมาดนั้นไม่เขาไม่เคยทิ้งเลยซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ซุบฮานัลลอฮ์33อัลฮัมดุลิลละห์33อัลลอฮ์อักบัร34นี่ บางหะดีษก็บอกว่าให้กล่าวคำเหล่านี้ก่อนนอน ซึ่งท่านอาลีบอกว่าตั้งแต่รู้หะดีษนี้ขึ้นมาหมายความว่าจนถึงนู้นนะไม่เคยขาดเลย แม้แต่อยู่ในสงครามก็ยัง อามานหะดีษนี้อยู่เลยนี่ผมบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปิดให้กับบางคนเท่านั้น บางคนฟังแล้วก็เฉยอยู่ไปนั่นนะก็ไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เปิดให้เขาได้เข้าใจหะดีษตรงนั้น บางทีเราก็มันมีหลายๆอย่างแหละบางทีบางคนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปิดให้จนว่าต้องทองเพื่อที่จะอามานสิ่งเหล่านั้น พี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตะเล่มเราต้องฟังให้ฟังในตะเล่มให้อยู่ในอาดาบของมัน ให้ดีนั่นก็คือว่า ให้เราอันทุกๆวันจะมีการตะเล่มอยู่ทุกวันจะมีการตะเล่มให้เรารวมใน การในวงตะเล่มนั้น ซึ่งพอถึงเวลาไปกินข้าว ก็ต้องใช้ ซีฟัตอิกรอมกัน บางทีมันก็ต้องไปอยู่ในนูนั้น มันก็ต้องบางทีมันก็ต้องช่วยกันคำว่าต้องช่วยกันบางทีมันก็ต้องชวนกันบางทีมันก็มีคนไม่ พี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซีฟัตอิกรอมในดะวะนี่ ลองท่านกลับไปเลยว่าเรานี่แต่ว่าได้ข่าวมาทำงานดะวะนี่เพราะสาเหตุอะไร ใช่ได้เลยว่าทำไมยัดมันถึงมาได้ทำงานดะวะห์นะ ผมมันจำได้สิ่งเดียวว่าผม แต่ว่าทำงานดะวะห์แต่ชอบดะวะห์เองอะไรนู้นเนาะช่วงเล็กๆอันไปไม่ยังในมัสยิด ถึงโบดะวะห์นั้นมันมา อยู่ในมัสยิด ถึงมันนั้น ตักข้าวเลยก็ให้เด็กๆกิน แล้วทุกครั้งเลย เวลาดะวะห์มานะมันตักข้าวเลยก็ให้เด็กๆกินซึ่งเราเป็นเด็กๆก็รู้สึกว่าเอ๊ะ พอดะวะห์มานี่เหมือนกับอยากจะตามอยากจะไปรวม ไม่ใช่อามันบายานเก่งเนาะ แต่สาเหตุที่ได้ข้าวนั้นลองคิดย้อนไปเลยว่าสาเหตุอะไรที่ว่าอับดุลกอนีนี่ได้มาทำดะวะห์ ครั้งแรกนั้น สาเหตุอะไรที่อับดุลมาลิกมอนาอับดุลมาลิกได้มาทำดะวะห์ สาเหตุอะไรที่อามีดรอชิดีมาทำดะวะห์ ไม่ได้แม่งก็มาไปคว้างอามีดนั้นบายานแหละมันร้อยเลยไปดะวะห์ไม่มี แต่ว่าสาเหตุอะไรสาเหตุก็ผมได้ข้าวในงานนะว่าสาเหตุเพราะว่า ยามาอัตมันอิครอมเด็กไม่ใช่ยามาอัตเดียวด้วยยามาอัตไปข้าวไปข้องต่อสงขลาเนาะ ทุกๆยามาอัตเลย เด็กในเด็กวิ่ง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 นั้นพอถึงเวลากินข้าวมันก็จะทอนเด็กมานั่นเลยก็ตั้งถาดไว้ให้เด็กก็มานั่งร่วมกัน กินข้าวกินข้าวกินข้าว กินข้าวเก่งธรรมดาก็กินในมือเรากินมันนั่นสาเหตุนั้นทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้บ่าวคนนึงได้มาทำงานดะวะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตั้งๆที่ว่าคนที่ถ้ามันเขาไม่ได้รู้เรื่องไร เขาเพราะฉะนั้นสิฟัตอิกรอมมีน้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะเราออกไปในหนทางอัลลอฮฺซุบฮานะมีแต่คนไม่คนเก่าคนเก่าต้องอิกรอมคนใหม่คนใหม่มีอะไรจะช่วยเหลือคนเก่าได้ก็อิกรอมอิกรอมถ้าเดี๋ยวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความสามารถที่จะเราอิกรอม หนึ่งให้โยในตะเล่มเนาะ และก็อิบาดัตโยในนูนเนาะตะฮัจญุดเรื่องตะฮัจญุดนี่ปรากฏบางมากนี่ ตะฮัจญุดไม่ค่อยคาดหรอก แต่เราพยายามที่จะ มายั้งในคนมากอิบาดัตนี่ได้มายั้งในสถานที่ที่คนมากคนแต่มายั้งรวมตัว40คนเลยดูอาและมีคนนึงดูอาและอามีนพร้อมกันนั้นอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่รับของใครสักคนอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารับของใครคนใดคนหนึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารับดูอาทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราได้มีโอกาสได้ดูอากับคนที่ว่ามีจำนวนมากนั้น เพราะฉะนั้นดูอาสิ่งอะไรที่ว่าเราอยากที่จะขอจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางทีก็ต้องจด ถ้าเราจดนี่ว่าสิ่งอะไรที่เราต้องการในดุนยาและสิ่งอะไรที่เราต้องการในอาคิเราะห์นี่ไม่เกิน10ข้อความต้องการเราไม่ใช่มากแต่เรา จริงลองเลย อะไรในดุนยามั่ง หนึ่งให้โลกไม่ดื้อเร่ง สองให้โลกเป็นโลกที่ซอแลสองให้มีทรัพย์สินที่ว่าเพียงพอเลยกระจายโดยไม่คุณกิน สาม ไปนี่แหละในอาคิเราะห์อยากให้ได้ข่าวสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยากให้รอดพ้นจากนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เข้าไปสู่นรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้แต่เดียว ในดุนยาก็เพิ่มมาถึงได้บางทีมันก็ต้องจดเพราะเรามันคิดไม่ออกว่าดูอานักเท่าไร ในอิบาดะห์นั้นมีละหมาด ละหมาดไปอยู่ที่นู้น ละหมาดตะฮัจญุด ละหมาดดูฮา ละหมาดอิชรอก ละหมาดตะฮัจญุดดูฮาอิชรอกอาวาบีนหรือว่ามักเรียกว่าอิชาช่วงนั้นไม่ค่อยได้แบบก็ไปยาก ไอ้ได้ที่เราสามารถละหมาดได้ก็ให้ละหมาดถ้าไปอยู่ที่นู้นนั้นฝากไว้อย่างหนึ่งถ้าละหมาดตัสบีฮ์ได้นั้น ก็ให้ละหมาดตัสบีฮ์ ละหมาดตัสบีฮ์นี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยโทษสิ่งที่ผ่านมา และก็อภัยโทษสิ่งที่ไปข้างหน้าสิ่งที่ไปข้างหน้านี่ไม่แน่ใจนะ แต่อภัยโทษ นบีบอกว่าถ้าให้ได้นั้นหนึ่งครั้งในชีวิตให้ได้สักครั้งนึง ถ้าให้ดีนั้นก็คือว่าทุกๆเดือนหนึ่งครั้ง ทุกๆปีหนึ่งครั้งทุกๆวันให้มีการละหมาด ตัสบีฮ์ ละหมาดตัสบีฮ์ให้ได้พี่น้องในหลักของเราสุนนะโดยเฉพาะเราออกจากมัสนี่ เราออกจากมัสนี่ออกไป3 วันหรือว่าที่ทริปนี่ต้องให้ได้ละหมาดตัสบีฮ์สักครั้งนึง อย่าเป็นในว่าออกไปเทเดือนเลยละหมาดตัสบีฮ์ไม่ได้สักครั้งที่ ถ้าไม่ได้ช่วงนั้นเลยไม่รู้ได้ช่วงไหนเลย ซึ่งนั้นมันเยอะแต่การบอกกันไม่นี่นะเราต้องให้ได้สักครั้งนึงซึ่งมายังตัสบีฮ์มายังไม่ปือถามอามีด ถ้าอามีดไม่รู้กอามีดก็ต้องไปห้ามอ่ะพอลงยามัดห้าม โน่ในการเดินทางนี้มันก็ต้องมีอามีดหนึ่งคนด้วย ละหมาดตัสบีฮ์ ละหมาด กุรอานพยายามให้ได้ อย่างน้อยๆเลยอ่านกุลวัลลอฮ์สัก อ่านกุลวัลลอฮ์สัมไปสัมมาผลบุญของอ่านกุลวัลลอฮ์หนึ่งครั้งแต่กับอ่านกุรอานเศษ1/3แต่อ่านกุลวัลลอฮ์สามครั้งเนี่ยผลบุญแต่กับการอ่านกุรอานหนึ่งจบ นั่นคือผลบุญของมันทางลัดแต่ถ้าเรามีเวลาเราก็พยายามอ่านอุโซแนะนำให้เราอ่านวันละหนึ่งยุส ผมมันทำไม่ได้ที หนึ่งละหมาดสองตะเล่ม สามซิเกตเช้าเย็นใหญ่ขาดพี่น้องในหลักของอัลลอฮ์คนไหนก็ตามแต่เขาซิเกตเขาเป็นคนเป็นในศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนไหนเขาไม่ซิเกตเขาเป็นคนตายในศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีอาวุโส บอกการเดว่าเราซิเกตนี่จะทำให้เราไม่หลงลืมจะให้หัวใจนี่เชื่อมโยงกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้หัวใจมีชีวิตชีวาจากการซิเกตจะทำให้เราไม่คิดฟุ้งซ่าน เราต้องซิเกตอย่างน้อยเช้า300เย็น300แต่ซิเกตไม่เป็นว่าซิเกตก็คือตามอามีด ถ้าอามีดไม่รู้อามีดก็ต้องไปห้ามอ่ะ เนาะตามมอนะอากันนั้นนะอามีดก็ต้องไปห้ามอ่ะ และก็ดูอาอย่างที่บอกเลยเดี๋ยวดูอาต้องดูอาแบ่งเวลาให้มันเท่าๆกันละหมาด กุรอานซิเกตดูอานี่พยายามให้มันถาถานมันละเนี่ยสิ่งเหล่านี้นี่พออิบาดัตมันมีอยู่เซ่พอเซ่เหล่านี้มันแบ่งกันถาถานสมมติว่าถ้าละหมาดครึ่งชั่วโมงนี่กะซิเกตครึ่งชั่วโมงแล้วก็อ่านกุรอานครึ่งชั่วโมงแล้วก็ดูอาครึ่งชั่วโมง ดูอานี่เป็นอะไรที่ว่าเขาหยอกได้ไม่ค่อยนานหยอกกันแป๊บเดียว ลงเหตุผลอะไรเหตุผลว่าคิดความต้องการของตัวเองกันไม่ออก คิดความต้องการของตัวเองไม่ออก เพราะฉะนั้นความต้องการของเราแหละบอกกล่าวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยาอัลลอฮฺบ่าวเป็นแบบนั้นบ่าวไปทำไอ้นั้นแหละแต่มันไม่ได้บ่าวอยากได้บ่าวอะไรก็บอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปบ่าวกลัวนรกของพระองค์ก็บอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปใน เหมือนกับเราบอกกับคนที่เราไว้ใจนั้น เหมือนกับเราบอกกับผู้ที่เขาสามารถช่วยเหลือกับเราได้นั้น และต้องมีความมั่นใจต้องมีความแต่งหัวใจของเราเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกการกระทำ ดะวะห์ตะลีมอิบาดัตคิดมัดก็ต้องช่วยกัน พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการเดินทางนี้ในการเดินทางต้องตั้งอามีรหนึ่งคน ต้องตั้งอามีรหนึ่งคนอามีร ก็ดูมีหน้าที่ อำนวยความสะดวกให้กับญะมาอัต หรือว่าอามีรเป็นคนคิดมัดญะมาอัต ส่วนลูกญะมาอัตมีหน้าที่ ตออัตในคำสั่งของอามีร ตออัตเป็นสิ่งที่สำคัญ พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การตออัตต่ออามีรเหมือนกับตออัตต่อรอซูลตออัตต่อรอซูลเหมือนกับตออัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้ มาลาอิกัตและก็ เหล่ายิน มาลาอิกัตและก็อิบลิสเนี่ยให้สุญูดกับนบีอาดัม มีแต่อิบลิสแต่ไม่ยอมสุญูดกับนบีอาดัมหนึ่ง ผู้ที่สั่งคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สุญูดกับนบีอาดัม แต่ว่าอิบลิสไม่ยอมสุญูดไม่ต้องอัด เหตุผลในไม่ต้องอัดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยลงนั้นมันจะเป็นชาวนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นเราซิฟัตต่ออัดถ้าสมมติว่าอามีรไม่ขัดกับคำสั่งของอัลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินชาอัลลอฮ์ต่ออัด ไปฝึกต่ออัดฝึกถ้าเราเป็นโลกยามอัดก็ต้องเป็นโลกยามอัดแต่ดีที่สุดอบูบักรว่าถ้าฉันเป็นอามีรฉันเป็นอามีรแต่ดีที่สุดแต่ว่าถ้าฉันเป็นโลกยามอัดฉันก็จะเป็นโลกผู้ตามโลกยามอัดแต่ดีที่สุดเช่นเดียวกัน พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์พอเดินทางเนี่ยเรื่องช่วงเดินทางเนี่ยช่วงไอ้เบียร์ไอ้ไรตกลงขารถขาไรก็คุยกันเรียบร้อย เนาะคุยกันเรียบร้อยถึงก็นับจำนวนคนให้เรียบร้อยในรถมีกี่คนช่วงลงเข้าห้องน้ำไร ก็ช่วงอีออกเดินทางไม่ก็ต้องนับอามีรมีหน้าที่จะต้องเช็คว่าโลกยามอัดมาครบไหมอย่าให้ใครลืมอยู่ในห้องน้ำล่ะ นี่ขี่ไม่ทันตีไอ้นี่ยามาดออกเลย อามีดไม่ได้ใส่ใจ การไปครั้งนี้ไม่ใช่ไปช้อปปิ้ง การไปครั้งนี้เป็นไปเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าการท่องเที่ยวของอุมมัตของฉันก็คือการออกไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันจะได้ไปในตัว มันจะได้ความสนุกความเพลิดเพลินได้อะไรไปในตัว แล้วก็พอไปถึงแต่หนูแล้วก็ต้องอยู่ในอามาน ถึงอามีรก็ต้องบอกว่า ลูกญะมาอัตพอหลังจากไปอยู่แล้วนั้น จะต้องทำตัวยังไง รับผิดชอบตัวเอง หรือว่าจะทำยังไง จะบอกให้เรียบร้อย ก่อนที่ขึ้นรถไปพบมันตรงไหนยังไงก็แหลงกันเรียบร้อย ถึง ก็คือความคิดของอามีรเพื่อที่จะให้ญะมาอัตได้ประโยชน์สูงสุดในการไป ส่วนลูกญะมาอัตก็ทำให้ตัวเองได้ประโยชน์สูงสุดในการไป แต่สำคัญก็ฝากอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าทุกคนสมควรจะมีปากกาและก็สมุดเล่มเล็กๆ หรือว่าเล่มใหญ่ๆ ก็ได้ เพื่อที่จะจดในสิ่งต่างๆ ที่อาวุโสเขาแนะนำมา หนึ่ง อย่าไปมองความผิดของคนอื่น อย่าไปมองความผิดของคนอื่น ไม่ว่าจะเห็นอะไร เรา ถ้าสมมุติว่าถ้าเห็นในสิ่งไม่ดี เราก็ต้องเนียดว่าเราจะไม่ทำสิ่งเหล่านั้นเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าเห็นในสิ่งดี เราก็เนียดว่าเราจะทำสิ่งนั้นกันเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำก็ทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ทำก็ไม่ทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกคนพยายาม อินชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. ยาอัลลอฮ์ รับอามานการออกไปในหนทางของพระองค์ ให้เรามีความอิคลาสใจเพื่อพระองค์ในการออกไปเพื่อพระองค์ด้วยเถิด ยาอัลลอฮ์
อามีน
ยาอัลลอฮ์ รับอามานของเราด้วยเถิด ยาอัลลอฮ์ ถ้าพระองค์ไม่รับอามานของเรา ก็ไม่มีใครสามารถรับอามานของเราได้ด้วยเถิด ยาอัลลอฮ์ ยาอัลลอฮ์ แต่งหัวใจของเราให้มีความอิคลาสใจเพื่อพระองค์ด้วยเถิด ยาอัลลอฮ์
อามีน
ยาอัลลอฮ์ แต่งหัวใจของเราให้มีความอิคลาสใจเพื่อพระองค์ด้วยเถิด ยาอัลลอฮ์ ถ้าเรามีเป้าหมายอื่นที่แอบแฝง ขอพระองค์ทรงเปลี่ยนเป้าหมายของเราให้เพื่อพระองค์ด้วยเถิด ยาอัลลอฮ์ ยาอัรฮัมรรอฮิมีน ยาอัลลอฮ์ เราอ่อนแอ ยาอัลลอฮ์ ที่จริงพระองค์เป็นผู้ที่แข็งแรง เป็นผู้ที่มั่นคง ยาอัลลอฮ์ ยาอัลลอฮ์ ให้เท้าของเรายืนหยัดในงานศาสนาของพระองค์ด้วยเถิด ยาอัลลอฮ์ ยาอัรฮัมรรอฮิมีน อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม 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 صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ยาอัลลอฮ์ ให้ฮิดายะฮ์เตาฟิกให้กับพวกเรา ลูกเมียของเรา ป้าม้าของเรา พี่น้องของเรา และอุมมัตประชาชาติทั่วโลกด้วยเถิด ยาอัลลอฮ์ ยาอัลลอฮ์ ให้เราหลบไปหาพระองค์ด้วยความพอพระทัยที่พระองค์มีต่อเราด้วยเถิด ยาอัลลอฮ์ ยาอัลลอฮ์ กำหนดการตายชะฮีดให้กับเราด้วยเถิด ยาอัลลอฮ์ ยาอัลลอฮ์ กำหนดการตายชะฮีดให้กับเราด้วยเถิด ยาอัลลอฮ์ ถึงยังไงก็ต้องตาย ทุกคนจะต้องตาย ยาอัลลอฮ์ ขอพระองค์ทรงให้เราตายในสภาพที่พระองค์ทรงพอใจ กำหนดการตายเพื่อพระองค์ให้กับเราด้วยเถิด ยาอัลลอฮ์ ยาอัรฮัมรรอฮิมีน ยาอัลลอฮ์ ให้ศาสนา ให้ฮิดายะฮ์แพร่กระจายในตัวของเรา จากตัวของเราไปสู่หมู่บ้านของเรา ไปสู่จังหวัดของเรา ไปสู่ประเทศของเรา และไปสู่อุมมัตประชาชาติทั่วโลกด้วยเถิด ยาอัลลอฮ์ ยาอัลลอฮ์ เราอ่อนแอ ยาอัลลอฮ์ ขอพระองค์ทรงให้เราทำในสิ่งที่พระองค์ทรงพอใจด้วยเถิด ยาอัลลอฮ์ ยาอัลลอฮ์ โปรดใช้เราให้ทำในสิ่งที่พระองค์ทรงพอใจด้วยเถิด ยาอัลลอฮ์ ยาอัลลอฮ์ ใช้ตัวของเรา ทรัพย์สินของเรา เวลาของเรา ให้ได้ทำอามัลที่พระองค์ทรงพอใจด้วยเถิด ยาอัลลอฮ์ ยาอัลลอฮ์ ทรงพอใจในอามัลของเราด้วยเถิด ยาอัลลอฮ์ ยาอัรฮัมรรอฮิมีน ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله. آمين، آمين، آمين.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
ตั้งอบรมไปแล้ว อบรม อบรมแล้ว กี่นาทีเลย อ๋อ
ยังมีอะไรไหม
มาเลย
อามินยังเร็ว
อามินอะไร
ยังเร็ว มันต้องเล่นไม่
อามินยังแล้วเหรอ ฮะ ชีดีเนาะ ชีดีอามิน Tengah ชีดีก็จัดการกันเลยกัน
โดม คอนโด แล้วกาแฟแล้วบอก
บายานฮิดายัตวันที่ 30 เดือน 11 เขาจะไปรวมโย